สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อีซูซุพระนครสาขารามอินทรากม.8 นะครับ พบกับผมนะครับอีซูซุป้ายแดงโอพระนครนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ รุ่นเหมาะสำหรับสายบรรทุกนะครับ และก็ ไม่ธรรมดาครับสายบรรทุก เป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับนี่ฮะ รุ่นสปาร์คนะครับ 4x4 นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ นะครับผม ราคาอยู่ที่ 675,000 บาทนะครับสีขาวนะครับจะมีด้วยกันอีก2สีนะครับเป็นสีเทาและสีเงินนะครับ ตัว2สีนี้จะเพิ่ม 7,000 บาท นะครับเรามาดูโดยรวมบอดี้ภายนอกกันเลยนะครับนี่นะครับ จะมีสติกเกอร์บ่งบอกเลยครับสปาร์ค 3.0 นะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นล้อเหล็กนะครับตัวนี้ล้อเหล็ก จะ เหมาะสำหรับบรรทุกนะครับเพราะรับน้ำหนักได้มากกว่าล้อแม็ก นะครับนี่ด้านหน้านะครับมากับยาง 205 นะครับขนาด 16 นิ้ว นะครับโยโกฮาม่านะครับเป็นยางสายบรรทุกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ช่วงล่างนะครับเป็นคอยสปริงนะครับอิสระ ปีกนก2ชั้นนะครับ ล่าสุดเลยนะครับออกแบบใหม่นะครับ จุดยึดปีกนกบนนะครับสูงขึ้นนะครับเหมาะสำหรับการเข้าโค้งด้วยความเร็วนะครับ นะฮะแล้วก็ทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับนี่ครับเป็นไงครับออกแบบใหม่ นะครับลูกค้าโดยรวมๆนะครับจะสังเกตว่าตัวรถบอดี้นะครับจะสูงกว่าตัวมาตรฐานนะครับคือตัวขับเคลื่อน2ล้อนะครับดูสังเกตรถมันจะ สูงขึ้น นะครับนี่ ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับจะเป็นระบบแหนบนะครับอยู่เหนือเพลานะครับ เป็นแหนบบรรทุก นะครับรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับนี่ครับออกแบบเหมาะสำหรับบรรทุกหนักได้เลยนะครับแล้วก็พร้อมโช้คอัพแก๊ส ทั้ง4ต้น นี่นะครับเป็นไงฮะ น้ำหนักยอด นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ดิฟล็อกไฟฟ้านะครับ เป็นไงฮะ สายบรรทุก กระบะขนาดใหญ่นี่เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ เหมาะ ทั้งบรรทุกทั้งสายลุย นะครับเพราะตัวรถสูง นะครับผล นะครับนี่ กระบะกว้างมากนะครับ กว้าง เมตรกว่าเลยนะครับ มี 1,590 นี่เป็นไงครับ ยาว ถึง 2,350 มิลลิเมตรนี่ครับจากนี้กระบะ ยาวมากเหมาะ บรรทุกได้เยอะมากจุใจนะครับ นี่กระบะ เหมาะกับสาย บรรทุกแน่นอนนะครับ นะฮะ นี่ เป็นไงฮะ ตัวรถสูง ประโยชน์ของตัวรถสูงก็สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับ ลูกค้าสามารถเอารถเข้าไปรับสินค้าในไร่ในสวนได้เลยนะครับไม่ต้องใช้รถแทรกเตอร์บรรทุกออกมานะครับนอกถนน เข้าไปได้เลยนะครับนี่ เหมาะกับสายบรรทุก โดยเฉพาะนะครับตัวจริงครับตัวนี้ น่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมหัวใจหลักสำคัญนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับตัวใหม่ล่าสุดของอีซูซุของเราเลยนะครับผม นี่ นะครับ สังเกตนะครับ ล็อกฝากระโปรงจะอยู่ด้านนี้แล้วนะครับลูกค้า ออกแบบใหม่ นี่ นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 3,000 ซีซีนะครับรหัส CJJ3 TCX นะครับ190 แรงม้านะครับที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดมากถึง 450 นะครับ ที่ 1,600 รอบถึง 2,600 รอบนะครับนี่เป็นไงฮะ แรงแน่นอนนะครับสายลุยไม่คุยให้เสียเวลานะครับแล้วก็อีกอย่างตรงนี้ สามารถลุยน้ำได้สูงถึง 800 มิลลิเมตรนะครับเป็นไงครับสะใจมากนี่เครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับออกแบบใหม่เลย นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้า นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชม ภายในกันอีกนะฮะ การใช้งาน พวกสวิตช์ต่างๆกันนะครับผมเชิญครับ นะครับเราก็มาอยู่ภายในของตัวรถ Spark 3,000 4x4 กันแล้วนะครับ ผมก็ ภายในนี้ก็จะแจ้งว่ามันออกแบบใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะอิสระนะครับแยก แบบไม่ได้เป็นชิ้นเดียวเหมือนรุ่นเก่านะครับนี่ จากผู้โดยสารกับคนขับก็แยกกันแล้วนะครับ นี่ และหัวใจหลักสำคัญใช่ไหมครับ ตัวสวิตช์ ขับเคลื่อน2ล้อเป็น4ล้อนี่ฮะใช้งานง่ายมาก ลูกค้าปรับเป็น2 High 4 High 4 Low ได้เลยครับ ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรนี่ครับสวิตช์อยู่ตรงนี้นะฮะลูกค้า นี่ปรับได้เลย ใช้งานให้เหมาะสมกับ ทุกภาพสภาพถนนนะครับ นี่เราขับไป ฝนตกมาเราให้ขับเคลื่อน4ล้อได้เลยนะฮะส่วนสวิตช์ diff lock ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ ใช้งานแค่ปลายสัมผัสเองนะครับพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด นะครับ ออกแบบคันเกียร์ใหม่นะครับ เข้าเกียร์ง่าย แม่นยำนะครับ พร้อมวงแหวน นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ ป้องกันเข้าเกียร์ผิดนี่ครับ ปลอดภัยครับ ลูกค้ายกขึ้นปึ๊บ นี่ฮะสัญญาณจะแจ้งเตือนเลยละครับ เป็นไงฮะ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับคันนี้เหมาะสมกับ สายบรรทุก แน่นอนเลยครับ นี่นะครับพวงมาลัย ปรับสี่ทิศทางนี่ครับ ขึ้นลงสูงต่ำ ครับ เหมาะกับทุก คนขับทุกเพศทุกวัยเลยครับ มาพร้อมเครื่องเล่นหนึ่งดินนะครับ CD มีช่องพอร์ต USB เสียบได้เลยครับ ไม่ต้องซื้อสายเพิ่ม ครับ นี่ครับมาพร้อมนะครับ นี่เป็นไงครับ เหมาะกับการใช้งาน ทุกสภาพ นะฮะนี่ แล้วก็ความปลอดภัยของตัวรถนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเลยนะครับแอร์แบ็กคู่ นี่นะฮะมาให้เลยนะครับ ระบบความปลอดภัย ESS ระบบไฟฉุกเฉินนะครับ เมื่อเบรกกระทันหันนี่ ระบบ ABS ก็มีให้ด้วยนะครับ ป้องกันล้อล็อกนะครับ แบบแล้วก็ EBD นะครับ กระจายแรงมาแรงดันน้ำมันนะครับ สู่ล้อนะครับ เหมาะสมกับน้ำหนักบรรทุกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มีทั้ง BA นะครับ นี่ครับ เพิ่มแรงเบรกขณะเราเบรกกระทันหันนี่นะครับ แล้วก็เสริมความปลอดภัยอีก ไม่ว่าจะเป็นห้องผู้โดยสารนะครับ เสริมเหล็กนี่ แล้วก็ด้านข้างนะครับ เสริมเหล็กอีกชั้นหนึ่งป้องกันแรงกระแทก นี่ครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนะครับ แบบดึงกลับอัตโนมัตินะครับผม นี่ นะครับ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยคือ ระบบ ปลดล็อกประตูนะครับ เมื่อแอร์แบ็กทำงานนะครับ รถเกิดการเฉี่ยวชนแอร์แบ็กทำงานปุ๊บ ระบบปลดล็อกประตูนี้สามารถเปิดได้เลยนะครับ นี่ครับ นะครับ แล้วก็ เป็นไงบ้างครับนะครับ ถ้าลูกค้าถ้าได้สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ แล้วก็ฝากแคมเปญครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับ จะมีตั้งแต่ ดาวต่ำ 5% นะครับ ดอกเบี้ย 1.99 นะครับขับฟรี 90 วันนะครับ หรือแคมเปญช่วยดาว เราก็มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ผมแนะนำจะเป็นแคมเปญคอกซิ่งนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถ จะเปลี่ยนเป็นคอกเสริมคอกข้าง เสริมเพลาลอย เสริมแหนบนะครับ ใส่โช้คนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องหาทุนไปใส่เพิ่มใหม่นะครับ เราสามารถทำจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ฮะแล้วลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เพจ isuzu รามอินทรานะครับกม8นะครับ 02946 4000 นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงก็ได้ครับอีซูป้ายแดงอู่พระนครนะครับ 0830303796 นะครับผมแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ